ถ้าเป็นสีทองเนี่ยมันจะเป็น SSR ทุกคน อุ้ยกระตุกกระตุกกระตุกทุกคน มีสีลุ้งทุกคนมีแสงสีลุ้ง มีแสงสีลุ้งยังไงสิ สวัสดีครับ ขอต้อนรับคนเข้าสู่ ohbigz Channel นั่นเองนะครับผม แล้ววันนี้ผมมีเกมใหม่จะมาแนะนำกันนั่นเองนะฮะ ซึ่งบอกได้เลยว่าเป็นเกมกระแสมาแรงมากๆนะตอนนี้เลยนี่คือเกมจอมยุทธภูตถังซานนั่นเองนะฮะ ว่าชื่อเกมตามนี้เลยนะฮะ ซึ่งต้องเท้าความก่อนว่าเจ้าเกมนี้เนี่ยจริงๆมันทำมาจากอนิเมะชื่อดังของจีน มีทั้งแบบเวอร์ชัน light novel มีทั้งแบบเป็นซีรีส์คนแสดงนะฮะ ซึ่งบอกได้เลยว่าดังมากๆ แฟนคลับเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าล้นหลาม เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราก็จะเลยมารีวิวเกมแบบระบบคร่าวๆนะผมพาไปชม gameplay ต่างๆ ระบบต่างๆที่น่าสนใจแล้วแน่นอนครับผมเดี๋ยวตอนท้ายคลิปเนี่ยเดี๋ยวมีสุ่มกาชาล็อตใหญ่กันแน่นอนนะฮะเพราะฉะนั้นไม่รอช้าเดี๋ยวเราเข้าเกมกันเลยดีกว่านะฮะจัดไป โอเคครับผมเราเข้ามากันแล้วนั่นเองนะฮะแล้วนี่ก็คือหน้าต่าง interface ต่างๆภายในเกมนั่นเองนะฮะจะเห็นได้ว่าตอนนี้เรายืนอยู่ในเมืองแล้วบอกได้เลยนะผมว่ากราฟิกนู่นนี่นั่นต่างๆของเกมนี้นี่ก็คือแบบไม่ได้แย่เลยนะทุกคนภาพถือว่าโอเคเลยนี่เราก็จะเห็นคนอื่นภายในเกมด้วยนั่นเองนะฮะสามารถคลิกดูข้อมูลตัวละครของคนอื่นได้ นี่ครับผมน้องเสี่ยวอู่นะฮะอันนี้คือตัวละครนางเอกของเรื่องนั่นเองนะฮะรู้สึกว่ามันจะเป็นแบบวิญญายุทธอะไรสักอย่างใช่ไหมผมก็จำศัพท์เฉพาะไม่ได้ผมเคยดูนะทุกคนแต่ว่าดูไปจนถึงตอน70 กว่าๆอยู่เลยอ่ะยังดูไปไม่ไกลมากขนาดไม่ไกลนะ70 ตอนมาเดี๋ยวผมพาไปชม gameplay คร่าวๆกันก่อนเลยดีกว่าเกมนี้นะฮะคือเจ้าเกมนี้เนี่ยจะเป็นเกมแนวแบบกาชาตัวละครนะผมจัดทีมไปตะลุย dungeon ต่างๆลุย raid boss up level ตัวละครพัฒนาตัวละครนะฮะจัดทีมไปต่อยตบตีกันเองอะไรประมาณนี้นะฮะเนี่ยมันก็จะมีตัวละครให้เราสะสมนะนี
Tiểu Muội,
่มาแล้วครับผมนี่คือถัง ซาน
ta nhất định sẽ bảo vệ muội.
นี่ย่าน้ำเงินครามไม่ใช่ไม่มีน้ำเงินนะฮะย่าเงินครามนั่นเองโดยเจ้าถังซานเนี่ยจะเป็นสายควบคุมแต่ละตัวละครเนี่ยก็จะแบ่งเป็นสายต่างๆมีสายแบบสาย support สายควบคุมสาย damage อะไรประมาณนี้นะฮะตัวละครก็จะมีแบบตัวละคร R SR SSR นี่ SSR ก็คือตัวละครสีทองอัน นี้เลย
Người đâu gặp gỡ làm chi,
ไอ้ที่ผมดู ผมยังดูไม่ถึงไอ้
để cho đau xót đến ngày nay.
ตัวละครนี้นะฮะ ถ้าใครแบบเป็นแฟนอนิเมะหรือว่าเป็นแฟนแบบถังซานเนี่ยผมว่าน่าจะอินเลยแหละเพราะว่ากราฟิกเนี่ยทำมาได้โคตรดีทุกคนเสียงพงเสียงภาคกราฟิกตัวละครแอนิเมชันการออก skill ต่างๆเนี่ยบอกได้เลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะมาเดี๋ยวผมพาไปชม gameplay กันก่อนเลยแล้วกันนะฮะมาเส้นทางต้งหลัวอ่านถูกป่าวะ <laughs> นี่ครับผมมาคุยกับอาจารย์นะฮะ
Câu chuyện của cậu viết đến đâu rồi?
ใครที่เรียกได้ว่าดูอ นิเมะมาเนี่ยน่าจะค่อนข้างอินเลยทุกคนเพราะว่าตัวละครต่างๆเนี่ยคือมาจากอนิเมะแล้วก็เนื้อเรื่องเนี่ยก็จะมีแบบส่วนต่างๆจากอนิเมะเนี่ยให้เสพด้วยอันนี้ผมผ่านด่านต่างๆมาแล้วเดี๋ยวลงด่านหน้าสุดเลยแล้วกันนะทุกคนแล้วก็ระบบ Energy เกมนี้เนี่ยจะใช้เป็นไส้กรอกทุกคนใครที่ดูอนิเมะมาเนี่ยน่าจะคุ้นเคยนะฮะมันเป็นไส้กรอกของไอ้หนุ่มไส้กรอกนั่นเองผมก็จำชื่อมันไม่ได้
ไส้กรอกเอ้าซือคาครับ
รับสักไม้ไหมล่ะ
แต่เรียกได้ว่ากิมมิกมันตลกอยู่ทุกคนนี่มันก็จะมีค่าพลังที่แนะนำนะฮะตอนนี้ค่าพลังเรา 28,000 ไม่รู้จะไหวหรือเปล่านะฮะแต่ก็น่าจะไหวแหละแล้วก็มันมีจัดทีมด้วยนี่แต่ละด่านเนี่ยเราก็สามารถเลือกทีมที่เราจะเอาลงได้ลำดับที่1ลำดับที่2ลำดับที่3 4 5 6เนี่ยมันคือลำดับในการเข้า turn นั่นเองนะฮะโดยเกมนี้เนี่ยเราจะไม่สามารถจัดตัวแท้งยืนหน้าตัว support ยืนหลังได้ทุกคนใครที่เคยเล่นเกมแนวจัดแผนจัดทีมตัวละครเนี่ยต้องลืม basic ต่างๆไปเพราะว่าเกมนี้เนี่ยตัวละครจะยืนตามลำดับการได้ออก turn นั่นเองนะฮะก็คือตัวละครที่ speed เร็วที่สุดเนี่ยจะได้อยู่ตรงนี้ลำดับที่2ก็จะอยู่ตรงนี้ลำดับที่3ก็จะอยู่ตรงนี้อะไรประมาณนี้นะฮะมันจะจัดเรียงให้เราอัตโนมัติเลยพอเราเอาอาจารย์ลงปุ๊บเนี่ยสมมุติผมลงแทนไอตัว SSR ปุ๊บ นี่มันก็จะเรียงลำดับให้เลยตัวอาจารย์เราเนี่ยเร็วเป็นอันดับที่4ในทีมก็เรียงลำดับกันให้ดีแล้วกันนะว่าตัวละครไหนออกก่อนตัวละครไหนออกหลังนะจริงๆตัวละครมันสามารถอัพ stat ได้ทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวผมค่อยไปโชว์อีกทีตอนโชว์หน้าต่างตัวละครแล้วกันเนอะมาเดี๋ยวเราเข้าไปตะลุยด่านกันเลยดีกว่า นี่ทีมคุ้มคลั่งทรงพลังนั่นเองนะฮะแล้วก็ภายในเกมเนี่ยก็จะมีอนิเมะให้ดูด้วยทุกคนใช้คำว่าอนิเมะได้บอกว่าใช้คำว่า CG แล้วกันนะนี่บอกได้เลยว่า CG นี่คือไม่แย่เลยนะทุกคนภาพสวยกว่าอนิเมะช่วงแบบช่วงแรกๆอีกแล้วถ้าใครจะแบบไม่เสพเนื้อเรื่องเนี่ยก็สามารถกดข้ามได้น่าจะเข้าฉากต่อสู้แล้วนะทุกคนของผมภาพมันกระตุกกระตุกหน่อยนะทุกคน BlueStacks ผมแม่งค้างๆว่ะแล้วก็เกมนี้เนี่ยมีระบบ auto ด้วยทุกคนแต่ผมจะเล่นแบบใช้กดมือไปก่อนแล้วกันนะก็คือถ้าใครแบบติดงานอยากทำงานไปด้วยเล่นไปด้วยเนี่ยมันก็มีระบบ auto ให้ด้วยแล้วมันก็จะมีแบบเร่งคูณ1คูณ2คูณ3นะฮะไอตรงด้านขวาเนี่ยก็คือลำดับในการเข้า turn ของแต่ละตัวละครนะทุกคนเนี่ยมันก็จะเรียงตามนี้เลยตัวละครที่ได้เข้า turn ตัวต่อไปเนี่ยก็คือถังซานแล้วก็แต่ละ skill เนี่ยไอเลข3ตรงนี้เนี่ยทุกคนก็คือจำนวน mana ในการใช้ skill ซึ่งเราจะต้องใช้เวลาในการเก็บแบบ mana ก่อนตอนนี้เรามี mana แค่2ทุกคนเราก็ใช้ได้เฉพาะ skill 1ตีไปก่อนนะฮะออก skill 1ไปก่อนค่อยๆต่อเลือดคู่ต่อสู้ไปก่อนนะฮะค่อยๆแซะเลือดคู่ต่อสู้ไปก่อนรอใช้ skill หมู่เก็บทีเดียวทุกคนค่อยๆแซะไปใจเย็นๆนะฮะเดี๋ยว turn คู่ต่อสู้เข้าแล้วว่ะแล้วก็เสียวอู่เจาะตัวตรงกลางแล้วกัน อุ้ยมาแล้ว เหมือนทีมเราโดนยั่วยุเลยว่ะทุกคน แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้วทุกคนแต่ได้อยู่น่าจะได้อยู่ทุกคน เงยๆโดนยั่วยุทุกคน ถูกบังคับใช้ skill 1นะฮะ ไม่ไรใจเย็นมาได้ตีแล้วทุกคน skill หมู่เอาไป
Tuẫn tán cho những cánh hoa.
ยังไงซียังไงซีเรียบร้อยหายไป2นะฮะแล้วก็ buff เดียวไอตัวนี้จะ buff attack นะฮะทุกคนตัวต่อไปที่เข้า turn ก็คือถังซาน นี่ผม buff ให้ถังซานก่อน เพิ่ม attack แล้วก็กด ulti ไปเลย ยังไงซิ นี่ไงย่าน้ำเงินคามนะฮะอะไรประมาณนี้ สวยงาม เรียบร้อยนะฮะโอเคก็ราวๆประมาณนี้เลยแต่น่าจะยังไม่จบนะทุกคนปกติมันจะสู้กันหลายรอบอยู่เดี๋ยวผมลองกด auto ให้ทุกคนได้ดูแล้วกันนะฮะว่ามันจะเป็นยังไงสมมุติเปิดศึกไปปุ๊บกด auto เลยทุกคนนี่ปล่อยมือ free hand แล้วนะฮะ ก็สนุกดีนะทุกคนถือว่าแอนิเมชันนี้ถือว่าสวยเลย โดยเฉพาะใครที่แบบเป็นแฟนอนิเมะแฟนของ light novel น่าจะแบบโอ้โหอินเป็นพิเศษเลยนะฮะ เพราะว่าเสียง พากย์ต่างๆ
Vạn thắng chi niệm.
หรือ ว่า skill ต่างๆเนี่ยก็คืออิงจากในอนิเมะเลย
Ngươi thua rồi.
นี่
Kim yến đang giao luyện.
ถังซานนี่แม่งตีแรงเหมือนกันนะ อาจจะเฉพาะช่วงต้นเกมอะเนอะโอ้โหโคตร
Gầm lên đi, Thương Lan.
เท่ทุกคน
Kim vị Long Quyển Nhận.
skill ตัวนี้ โอ้โห โคตรสวยนะฮะ อยากเปิดให้ได้ตัว SSR แบบ rare ๆเลยนะ อยากรู้ว่า skill มันจะสวยโคตรๆสักแค่ไหนเชียว โอเค เคลียร์ dungeon แล้วนะฮะ ก็จะได้เพชรด้วย แล้วก็อุปกรณ์ในการอัพเลเวลต่างๆ อัพตัวละครต่างๆ นั่นเองนะฮะ อะไรประมาณนี้ โอเคครับผม gameplay คร่าวๆก็ราวๆประมาณเมื่อกี้เลยนะฮะ โอเค เรากลับมาที่หน้าล็อบบี้นั่นเองนะฮะ อ้อ แล้วก็ในหน้าล็อบบี้เนี่ยมันจะมีกลางวันกลางคืน มีฝนตกด้วยนะทุกคน คือภาพเกมนี้นี่คือไม่แย่เลยทุกคน ใครที่หาเกมเล่นอยู่อะผมว่าเกมนี้สามารถน่าจะเล่นได้ยาวๆเลยนะ ถือว่าทำมาได้ไม่ hard sell กับคนเล่นแล้วก็แฟนอนิเมะเลยอ่ะ ถือว่าดีเลย และเกมนี้มันจะมีสำนักด้วยทุกคน สำนักก็คือกิลด์นั่นแหละ มันจะมีอะไรต่างๆ ให้เราทำแบบเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดนะครับผม ไม่ว่าจะเข้าไปล่าบอสกับคนในกิลด์เข้าไปฟาร์มทรัพยากรในการอัพเลเวลตัวละครเนี่ยก็คือจะอยู่ในกิลด์เนี่ยแหละ เพราะฉะนั้นใครที่เล่นเนี่ยก็อย่าลืมหากิลด์เข้าด้วยละกัน แล้วก็ในส่วนของตัวละครต่างๆเนี่ยก็จะสามารถอัพตัวละครได้นั่นเองนะฮะ สามารถอัพเลเวลได้ทุกคน สามารถกดอัพเลเวลได้ตรงนี้เลย ไอ้สมุดเนี่ยที่เราได้จากด่านเมื่อกี้เราก็สามารถเอามากดอัพเลเวลได้นะเนี่ย
Sư không biết dùng võ hồn.
ผมไปดู tier list มาไอตัวที่ได้ใช้ยาวๆเนี่ยตอนนี้ที่ผมมีอยู่นะ น่าจะเป็นตัวนี้ทุกคน
Ta muốn rong chơi bốn phương, đạp gió cưỡi mây.
น่าจะเป็น น้องคนนี้ที่ได้ใช้ยาวๆนะ เป็นตัว support แบบเล่นได้ยาวๆ ตัวนี้ได้ใช้ มาเดี๋ยวเรากดจนอัพเลเวลได้ซะหน่อย level up แล้วนะฮะ อะไรประมาณนี้เลย แล้วก็ต่อมาเนี่ยจะเป็นพลังวิญญาณ พลังวิญญาณเนี่ยก็เหมือนกับการอัพ rank นั่นเองนะฮะ จากวิญญาจารย์เนี่ยก็จะอัพ rank กลายเป็นมหาวิญญาจารย์อะไรประมาณนี้ก็คือค่อยๆอัพ rank ไปเรื่อยๆ ทรัพยากรตรงนี้เราก็สามารถฟาร์มได้จากด่านต่างๆนะฮะ ส่วนทักษะอันนี้เราก็สามารถอัพได้นั่นเองนะฮะ ไอ้ดอกไม้เนี้ยสามารถฟาร์มได้ในโหมดสำนักก็คือโหมดกิลด์นั่นเองนะฮะ สามารถไปปลูกได้ในโหมดกิลด์เพราะฉะนั้นผมถึงแนะนำว่าเราควรจะหาสำนักเข้าตั้งแต่แรก ๆ เลย แล้วก็อันต่อมาจะเป็นระบบอัพดาว โดยอัพดาวตัวละครเนี่ยจะต้องทำการใช้จิ๊กซอว์ตัวละครนะฮะ ซึ่งจิ๊กซอว์เนี่ยก็จะหาได้จากการเปิดตัวละครได้ซ้ำเราก็จะได้จิ๊กซอว์มาอัพดาวนั่นเองนะฮะ ดาวก็จะเพิ่มพวกแบบ passive skill passive stat ต่างๆนั่นเองนะฮะ ส่วนอันนี้จะเป็นเพิ่มแต้ม สามารถอัพ stat ต่างๆ ได้แบบจะเน้น speed เน้น attack เน้นเลือด เน้นค่าพลังวิญญาณอะไรประมาณนี้นะฮะ ก็แล้วแต่สายตัวละครหรือว่า combo ที่เราจะเล่นเลย ส่วนอันนี้เป็นวิญญาณยุทธครับผมวิญญาณยุทธก็อารมณ์คล้ายๆแบบถ้าเทียบกับเกมอื่นมันก็คือ rune นะทุกคน ใครที่ดูอนิเมะเนี่ยน่าจะคุ้นเคยกับไอ้วงแหวนนี้ดีนะ
กายข้าดุจกระบี่
ก็คือไอ้วงแหวนเนี้ยเราต้องไปฆ่าสัตว์อสูรในป่าวิญญาณอะไรสักอย่างอะแล้วยิ่งไอ้วงแหวนเนี้ยมีอายุเยอะตัวละครเราก็จะยิ่งเก่ง เราก็ต้องไปตามล่าไอสัตว์อสูรที่มันอายุเยอะๆเพื่อเอาวงแหวนอายุเยอะๆเนี่ยมาใส่ให้กับตัวละคร ยิ่งอายุวงแหวนเยอะๆเนี่ยตัวละครก็จะยิ่งเก่งอะไรประมาณเนี้ย8,000 ปี 5,000 ปี ผมเห็นตอนนี้ที่คนเก่งๆเขาใส่กันอะโอ้โหแบบเป็นหมื่นๆปีเลยนะทุกคนคุ้นๆไหมทุกคนใครที่ดูอนิเมะเวลาเข้าสู่ฉากต่อสู้มันก็จะแบบมีวงแหวนขึ้นมาแบบไว้โชว์ขิงคู่ต่อสู้อะว่าแบบกู rank สูงนะอะไรประมาณเนี้ยก็สนุกดีทุกคนเพลินๆดีนะฮะบอกได้เลยว่าใครเป็นแฟนอนิเมะเรื่องนี้นี่คือห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงนะฮะเกมทำค่อนข้างดีเลย แล้วก็เพื่อนเพื่อนเกมนี้สามารถ add เพื่อนข้ามเซิร์ฟได้ด้วยนะทุกคน นี่สามารถ add เพื่อนข้ามเซิร์ฟได้ด้วย คน add มาเพียบเลยนะฮะ เดี๋ยวค่อยรับแล้วกัน แล้วก็พวกระบบต่างๆเนี่ยเราสามารถค้นหาได้จากค้นหาทางเลย นี่ เมื่อกี้ที่ตะลุยด่านเนี่ยก็คือผมคลิกอันแรกไป เส้นทางโต้หลัวนั่นเองนะฮะ ส่วนฆ่าสัตว์วิญญาณเนี่ยก็จะเป็นโหมดที่เอาไว้ฟาร์มไอ้วงแหวนเมื่อกี้ที่ผมใส่ตัวละคร เดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน เฮ้ยปลดล็อกเขตใหม่แล้วว่ะ ก็คือถ้าเราเข้าไปท้าทายสัตว์ตัวนี้เนี่ยมันก็จะมีของ drop อะไรประมาณนี้เลยทุกคน วงแหวน 3,000 ปี 2,000 ปี 1,500 ปีอะไรประมาณนี้นะฮะ โดยพวกสัตว์วิญญาณพวกนี้ rank มันจะสูงขึ้นเรื่อยๆตามเนื้อเรื่องที่เราเล่นนะฮะ ยิ่งเนื้อเรื่องสูงขึ้นสัตว์วิญญาณก็จะยิ่งเก่งขึ้นเก่งขึ้นเรื่อยๆนะฮะ เราก็สามารถเข้ามาฟาร์มในวงแหวนพันปีได้ แล้วมันก็จะมีอีกโหมดหนึ่งทุกคนเป็นป่าสนธยา ไอ้ป่าสนธยาเนี่ยลงได้วันละ 3 ครั้ง อันนี้คือแบบห้ามพลาดเด็ดขาดทุกคนต้องลงทุกวันนะฮะ ท้าทายใช้ 18ไส้กรอกเดี๋ยวลองเข้าดูดีกว่า ไหนลองลงเลยแล้วกันนะฮะ โอเคมาแล้วทุกคน มาผมลองกด auto เลยแล้วกันนะทุกคน น่าจะผ่านแหละ ล็อกเป้าล็อกเป้าล็อกเป้าได้ไหม
Lưu chuyển đi.
มา
Thành trị nhiễu.
buff ให้ถังซานแล้วถังซานตีหมู่ไป สวยงาม
Kim Yến đang giao luyện.
แล้วก็ buff attack หมู่ นะฮะ
Lửa giữ không bao giờ tắt.
ไปแล้ว
Kim Dụy Long Quyển Nhận.
ไอ้ skill ตัวนี้โคตรเท่เลยทุกคน นี่เสี่ยวอู่ โอ้ยโอ้โหใจคอไม่ดีนะฮะตัวละครกระเด็น
Kết thúc ở đây thôi.
มาแล้วน่าจะไหวอยู่นะทุกคน โอ้โหอีกฝั่งแม่งซีซีเราแบบยับยับเลยนะฮะ stun รัวๆเลย
Ngươi sẽ phần tốt nhất.
โอเคอัดหมู่รัวๆเหลือ2ตัวแล้วทุกคน
Thất bảo linh lung tâm.
มา buff ไปถังซาน
Trị nhiễu.
จบยังเหลือตัวสุดท้ายแล้วทุกคน เสี่ยวอู่เตะทีนึงก็น่าจะอุ้ยเสี่ยวอู่ผม stun อยู่อ่ะ
Tuẫn tán cho những cánh hoa héo úa.
โอ้ถ้าเสี่ยวอู่ไม่ stun นี่น่าจะจบเลยนะทุกคนนี่ไงจบแล้วสวยงามนะฮะปิดท้ายด้วยตัวละคร SSR เลยไหนดูซิ drop อะไรบ้างทุกคน วงแหวน 2,000 ปีนั่นเองนะฮะโอเคก็ประมาณเมื่อกี้นะครับผมสำหรับการล่าสัตว์อสูรนะฮะปลุกพลังวิญญาณรู้สึกว่าจะเป็นสุ่มกาชานะอันนี้ฝึกฝนรายวันไอ้ฝึกฝนรายวันนี้ก็จะเป็นด่านเอาไว้ฟาร์มทรัพยากรรายวันต่างๆนะฮะเนี่ยสามารถฟาร์มหนังสือเอาไว้ up level ไว้ฟาร์มของสวมใส่ไว้ฟาร์มจิ๊กซอว์ต่างๆของตัวละครนั่นเองนะฮะเอาไว้ up ตัวละครต่างๆเนี่ยก็อย่าลืมมาฟาร์มด้วยละกันนะฮะโควต้าประจำวันเนอะส่วนอันต่อมาเนี่ยก็จะเป็นพวกกิจกรรมต่างๆนะฮะซึ่งบอกได้เลยว่ากิจกรรมภายในเกมนี้เนี่ยเยอะมากทุกคนแล้วมันจัดเป็นช่วงเวลาด้วยเพราะฉะนั้นใครที่แบบไม่อยากพลาดเนี่ยคือต้องตั้งนาฬิกาไว้เลยนะเนี่ยทุกคนดูดิมันจะมีระบุเวลาอยู่นะฮะแล้วแต่ละกิจกรรมเนี่ยมันก็จะมีของรางวัลต่างๆด้วยเยอะมากผมแนะนำนะตั้งนาฬิกาไว้เลยใครที่แบบเป็นสายจริงจังไม่อยากพลาดสัก dungeon เนี่ยมันก็จะมีทั้ง dungeon เดี่ยวแล้วก็ dungeon ที่เราแบบต้องลงกับคนในกิลด์ลงกับเพื่อนๆอะไรประมาณนี้นะฮะก็อย่าลืมมาทำด้วยละกันไอแลนด์สำนักนี่ก็คือกิจกรรมต่างๆภายในกิลด์นั่นเองนะฮะก็อย่าลืมเข้าไปทำด้วยสำหรับใครที่แบบหากิลด์ได้แล้วนะส่วนอันนี้จะเป็นผจญภัยโลกกว้างครับผมสามารถเข้าไปทำ quest กันได้ก็ จะมีของรางวัล
Khám phá là không ngừng tiến lên.
ต่างๆให้นะฮะเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูเว็บหนึ่งแล้วกันอันนี้ผมเคลียร์ไปหมดแล้วอะเสียดายเข้าไปมันก็ไม่มีอะไรนะเพราะว่าผมเก็บไปหมดแล้วอะพอเข้าไปเนี่ยมันก็จะมี quest ให้ทำนะฮะก็อย่าลืมมาทำกันด้วยแล้วกันส่วนอันสุดท้ายก็จะเป็นคล้ายๆกระดานประกาศนั่นเองนะฮะอยากดูประกาศอะไรก็สามารถมาคลิกดูได้ตรงนี้นั่นเองนะฮะโอเคก็ผมคร่าวๆสำหรับเกมนี้เนี่ยก็ ราวๆประมาณนี้นั่นเองนะฮะมาแล้วก็ถึงเวลาแล้วทุกคนเดี๋ยวเรามาสุ่มกาชาตัวละครกันดีกว่าจัดไปฮะมากาชา time ปลุกพลังวิญญาณจัดไปฮะนี่วันนี้เราสะสมตั๋วกาชามาเปิด 44 ใบ มีทั้งแบบสามารถกดใช้ทีละใบหรือว่าใช้ทีละ 10 ใบเลยก็ได้ไอ rate กาชาเกมนี้มันดูตรงไหนทุกคนค่าโชคดีตรงนี้ปะคือตัว SSR ทั้งหมดที่เกมมันมีสินะไอตัวที่ผมอยากได้คือไอตัวนี้ทุกคนไอตัวไส้กรอกแก๊งพระเอกก็จะมีอาอินปะหมาหงกิ้นใต้หมูไปไม่รู้ว่าผม accent ถูกหรือเปล่านะจำชื่อไม่ค่อยได้แล้วนะดูนานแล้วเดี๋ยวว่าจะกลับไปดูอีกรอบนี่แหละถังห้าวเฮ้ยไอถังห้าวนี่คือพ่อพระเอกป่ะทุกคนใช่ไหมโอเคราวๆประมาณนี้แต่ก็ยังไม่เจอ rate กาชาอยู่ดีนะการ์ดวิญญาณตัวละครไหนที่เรามีแล้วมันจะโชว์สว่างสินะจริงๆเดี๋ยวผมมาแปะ tier list ไว้ให้ดูแล้วกันนะทุกคนเผื่อใครที่แบบสงสัยว่าตัวไหนมันดีไม่ดีอะไรยังไงเดี๋ยวผมจะแปะแล้วก็ทิ้งเครดิตไว้ให้ด้วยแล้วกัน แต่ที่ผมอยากได้ก็คือตัว support พ่อค้าไส้กรอกนะฮะมาทุกคน 10 ครั้ง 3 2 1 ลุยครับผมขอตัวดีๆหน่อยทุกคนขอสีทองถ้าเป็นสีทองเนี่ยมันจะเป็น SSR ทุกคน อุ้ยกระตุกกระตุกกระตุกทุกคน มีสีลุ้งทุกคนมีแสงสีลุ้ง มีแสงสีลุ้งยังไงสิ โอ้ยแม่งเอ้ยไม่มีสีทองทุกคน ตัว SR 3 ตัวทรงไม่ค่อยดีเลยว่ะ โอ้โห
Ta là hiện thân của sức mạnh.
โอ้โหขี่ช้างมาเลยให้ตายเถอะ นี่อุ้ยแต่ตัวละครเกมนี้โคตรเท่เลยนะทุกคนบางตัวผมก็ไม่รู้จักเหมือนกันไอตัวนี้ SR เป็นสายสัตว์วิญญาณสินะ
Tiền không phải vạn năng,
หุยไอตัวนี้อาจารย์นี่นะ
nhưng không có tiền
ที่มันคุมห้องสมุดป่ะ
gì cũng khó.
นี่ไงนกฮูก ไอตัวนี้ผมรู้จักเคตัวต่อไปทุกคน
Ánh sáng của thất bảo lưu ly tháp
หุย ไอตัวนี้มัน พ่อของใครสักคนป่ะ
mãi mãi không.
อาอินพ่อของอาอินป่ะไม่มีตัว SSR เลยไอเปรต3 2 1ไปต่อเลยครับผม ขอตัวดีๆหน่อย หุย ยังไงสิทุกคน สีทองสีทองหุยสีทองทุกคนสีทองมาอันหนึ่ง อุ้ยเดี๋ยวเปิดตัว SR ก่อน หุยตัวนี้ตัว อะไร
Băng tuyết phiêu linh, ngàn dặm im ắng.
แอนิเมชันการออกของแต่ละตัวเนี่ยโหโคตรสวยเลยนะแล้วก็ สาวผมสั้น
Một bông hoa, một thế giới, một phiến lá, một cây bồ đề.
นี่น่าจะเป็นสายควบคุมนะฮะเหมือนพระเอกเลยของพระเอกมันเป็นหญ้าคามใช่ไหมอันนี้เป็นบัวคามเนี่ยเลยแล้วก็ตัวสุดท้ายทุกคนตัว SSR 3 2 1 ไปฮะ หุย ไอตัวนี้ ดี ทุกคน
Ta sẽ là lưỡi dao sắc bén nhất của
หรือเปล่า โอ้ยไอตัวนี้แก๊งพระเอกนี่นะจูจูซิงเฮ้ยจูซิงนี่ว่าชื่อไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยนะฮะโอ้โหเป็นตัวแมวไอตัวนี้เก่งหรือเปล่าอ่ะผมยังไม่สะดวกเปิด tier list ดูซะด้วยเอาเป็นว่าเดี๋ยวค่อยมาดูย้อนหลังแล้วกันโอ้อยากได้หนุ่มไส้กรอกกันทุกคนมาไปต่อเลยแล้วกันนะฮะไปขอตัวดีๆหน่อย ยังไงซิยังไงซิยังไงซิ เฮ้ยโอ้ SSR มาอีกแล้วทุกคน เฮ้ยคราวนี้ตัวผู้ชายว่ะ
Ta muốn rong chơi bốn phương, đạp gió cưỡi mây.
เปิดน้อง ทวินเทลก่อนเฮ้ย ไอตัวนี้เรามีแล้วนี่ ใช่ไหม แต่ไม่เป็นไรถ้ามีแล้วเราได้เป็นจิ๊กซอว์ได้นะฮะมา3 2 1ไป โอ
Ta sẽ không làm phụ vinh quang và gia tộc.
้ มังกรทะยานมาทุกคน ไอตัวนี้จะเก่งไหมอะ ผมข้องใจว่ะทุกคนผมเปิด tier list ดูแป๊บหนึ่งได้ไหมอยากรู้ เฮ้ยแม่งเอ้ยไอตัวนี้ตัวกากนี่หว่าโอ้ยเรียกได้ว่าตัว SSR มีอยู่แค่ตัวเดียวอ่ะที่ tier list มันให้คะแนนระดับ F แล้วก็คือไอเปรตเนี่ยแหละทุกคนแม่งเอ้ย SSR ความสามารถ tier F โคตรอับปีเลยอันนี้ไม่รู้เก่งหรือเปล่านะแต่ผมดูจาก tier list มาทุกคนจู่ซิงเมื่อกี้อยู่ tier ไหนวะนะ tier S บวกโอ้โหแต่ตัวละครอื่นนี่มันคือแบบ SS บวกไม่ก็ SSS หมดเลยอ่ะนี่เราเปิดหลบตัวเก่งหรือไงวะเนี่ยแม่งเอ้ยไปทุกคนอีก10ครั้งลุยขอตัวดีๆทุกคนขอ2 SR ไปเลย ขอ2 SSR ไปเลยรอบเนี้ย โอ้โห
ขอ2 SSR ไปเลยรอบเนี้ย
เฮ้ยน้ำเงินล้วน <laughs> แม่งเอ้ยชีวิตมาเปิดทีละหนึ่งทุกคน โอ้โหแม่งเอ้ยอย่างหนักกดค้างเพื่อปลุกพลัง มันจะมีโอกาสได้แบบ สีทองไหมทุกคนไปเรื่อยๆแล้วกันนะ หุย SR ว่ะ
Ta mãi mãi là thành viên của Học viện Sử Khắc Lai.
เอา ไอตัวนี้ที่เราใช้นี่นะไปต่อ SSR หน่อย ขอ SSR หน่อยเพื่อน โอ้โหแม่งเอ้ยไหนขอไปสะสมเพชรแป๊บนึงทุกคน มา
Muốn biết bí mật của nó sao?
เมื่อเรา พยายามสู้ชีวิตนะฮะหวังว่ารอบนี้ชีวิตมันจะไม่สู้เรากลับแล้วกันเปิดอีก10ครั้งตอนนี้เรามีทั้งหมด 1,800 เพชรโอเคซื้อปุ๊บ โอเคมา หุยพอกดซื้อเสร็จปุ๊บมันเปิดเลยเหรอไม่ถงไม่ถามซะหน่อยเลยเหรอแม่หญิง3 2 1ไปลุ้นรอบสุดท้ายแล้วทุกคนรอบสุดท้ายแล้วขอดีๆหน่อยแสงสีรุ้งด้วยทุกคน ทองหน่อยทองหน่อย ทองหน่อยหุยทุกคน1 SSR หุย silhouette แบบนี้มันแม่งเอ้ยไอ้มังกรเจ้าเก่าวะเนี่ย
Một bông hoa.
ใจคอไม่ดีเลยสาวคอยาวมาอีกหนึ่ง
Ánh sáng của thất bảo lưu ly tháp.
โอ้โห รุ่นพ่อมาอีกหนึ่งนะฮะซ้ำรัวๆซ้ำไม่พักไอ้นี้ถังซานมะเนี่ย
Sĩ họa rực rỡ,
ไม่ใช่นะฮะ
độc nhất vô nhị.
มังกรจิ๋ว นี่ไปแซวเขามังกรจิ๋วนะเฮ้ยไอ้นี่ใช่ตัวซ้ำอ่ะทุกคนทำไมผมรู้สึกว่ามันคือตัวซ้ำวะ
Cứ yên tâm núp sau lưng ta.
โอ้ เท่ว่ะ เอาเรื่องจัดๆนะทำไม silhouette ตัวนี้แม่งอย่านะเจ้ามังกรฟ้าหัวทองเฮ้ย หุย หุยหุย หุยหุยหุยตัวนี้ทุกคน
Ta sẽ là cường kinh hoàng nhất của ngươi.
อนิเมะเหมือนจะเก่งไหนดู tier list สิกุยเหมยกุยเหมยอยู่ไหนวะอ๋อไอตัวนี้ดีทุกคน SS บวกโอ้แต่อยากได้แก๊งพระเอกซะหน่อยทุกคนทำไมเราไม่ได้แก๊งพระเอกเลยวะโอเคครับผมคร่าวๆของเกมถังซานก็ประมาณนี้นั่นเองนะฮะก็หวังว่าคนที่ผ่านเข้ามาดูคลิปนี้เนี่ยจะได้รับความบันเทิงแล้วก็สนุกไปกับการรีวิวเกมนี้นั่นเองนะฮะก็ถือว่าเป็นอีกเกมหนึ่งที่น่าสนใจเลยนะอย่างที่ผมบอกนะใครที่แบบเป็นแฟนอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยก็คือแบบห้ามพลาดเด็ดขาดเล่นได้ยาวๆแน่นอนนะฮะเห็นเขาบอกว่าของเซิร์ฟเวอร์ของจีนอ่ะคนก็ยังเล่นเยอะอยู่เลยนะอะไรประมาณนี้ยังไงก็หวังว่าทุกคนที่เข้ามาดูเนี่ยจะสนุกแล้วก็ชอบแล้วกันนะฮะยังไงก็ถ้าชอบฝากกดถูกใจครับผมแล้วก็ subscribe channel ของ ohbigz กันไว้ด้วยแล้วกันนะครับแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาแบบมีลงคลิปรีวิวเกมแบบนี้หรือว่ามาสุ่มกาชาแบบนี้อีกสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลากันไปก่อนยังไงก็ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับไปผมบ๊ายบาย peace วู้